ฮะ แทคภรัณยู ขอลั่นตรงๆ เสียงในคลิปหลุดคือเพื่อนตนเอง จากกรณีหนุ่มกรรชัยได้ออกมาโพสต์ข้อความทำเอาสะเทือนวงการ มีคลิปเสียงศิลปินนักแสดงชื่อดัง ร่วมกับนักร้องสาวนักตบ ออกโหนกระแสเรียก 20 ล้าน ระบุว่า ตบซับกันเก่งเนาะ ล่าสุดมีคลิปเสียงศิลปินนักแสดงชื่อดังร่วมกับนักร้องสาวนักตบ อ้างกรรชัยไฟเขียว ออกโหนกระแสเรียก 20 ล้าน รอฟังข่าวเที่ยงวัน ซึ่งล่าสุดนั้นเจ้าตัวก็ได้มีการปล่อยคลิปเสียงออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว บอกเลยว่าชัดมากว่าเป็นเสียงใคร และล่าสุดแท็คภรัณยูนักแสดงชื่อดังก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่า เรื่องเพื่อนกูเดี๋ยวมันไปแถลงข่าวช่อง 8 วงเล็บเสียงมันจริง รอฟังเพื่อนก็ส่วนเพื่อน ผิดก็ว่าไปตามผิด ถูกก็ว่าไปตามถูก กูต้องสายตรงเลย ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ